สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาล้างแผลกัน หน้าตาแบบนี้ก็คือแบบปวดมาก นี่นะคะคือแผลของเปียวที่ล้มเมื่อเช้า คือเมื่อเช้าเนี่ยไปล้างรถ แล้วด้วยความที่แบบลื่นอะฟาดลงไป ตอนแรกก็นึกว่าแบบเออแค่ล้มแหละ แค่เจ็บ แต่ว่าพอลุกขึ้นมาแบบอุ้ยเลือดออกนะคะ แล้วแผลเนี่ยคือมันเป็นรูเลยอะแบบเหมือนมันโดนเหล็กที่หน้าบ้าน มันเป็นรางประตูค่ะ เหล็กตรงนั้นมันเจาะ พอตอนที่แบบเห็นก็คือเป็นรูเลยแล้วเนื้อเราก็หายไปเลยอะแล้วก็เลือดไหลอาบมาก สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเวลาแบบอุบัติเหตุล้มเป็นแผลอะไรแบบนี้นะคะก็คือล้างน้ำให้สะอาดพอดีล้างรถอยู่ตรงนั้นแล้วก็เปิดก๊อกล้างรีดเลือดรีดฝุ่นดำๆคือเนื้อเยื่อโดนน่าจะโดนสนิมของไอ้ตรงเหล็กตรงนั้นหรือเปล่าว่าเนื้อเยื่อเราอะมันเป็นดำๆไปเลย นี่ค่ะ เลือดยังไหลอยู่ว่ามันเป็นตรงข้อศอก ซึ่ง ตอนนี้ประมาณแบบ6ชั่วโมงผ่านไปแล้วคือปวดมาก เป็นรูนะคะ อย่างนี้ดูเหมือนไม่ใหญ่เนาะ แต่คือแบบข้างในอ่ะคือมันเป็นรูแบบ เอา cotton bud ควานได้ อุปกรณ์ทำแผลนะคะ ก็จะมีน้ำเกลือนะคะ แอลกอฮอล์ เบตาดีน แล้วก็ cotton bud ซึ่งจะใช้แยงเข้าไปนะคะ มีผ้าก๊อซขนาด 2 นิ้ว แล้วก็มีไมโครปอแบบนี้นะคะ แล้วก็มี กรรไกรด้วยเอาไว้ตัดนะคะ ก็มีถังขยะอยู่ตรงนี้ไม่ต้องโชว์ถังขยะแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเราก็คือล้างมือมาแล้ว เปียวล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำแผลคนเดียวใช่ไหม เราก็จะต้องตัดพลาสเตอร์เนี่ยรอไว้ก่อน เพราะว่าเนี่ยคือแค่ใช้นิ้วตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันมีการเกร็งข้อศอกอะ คือเจ็บมาก มันแบบกล้ามเนื้อเกร็งมาก ผ่านมา 6 ชั่วโมงนี่คือคงกำลังเกร็งได้ที่ แล้วก็กะขนาดก๊อซเรานะคะ แล้วก็ตัดพลาสเตอร์รอไว้เลย เพราะว่าทำแผลคนเดียวแล้วมันก็อยู่ในตำแหน่งที่แบบเราต้องงอข้อศอกด้วยเนาะแต่ว่าสัก2อัน ก็พอ ขั้นต่อไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ล้างแผล แผลมันยังสดอยู่ก็คือล้างด้วย น้ำเกลือข้างใน แยงเข้าไปข้างใน แล้วก็มีแอลกอฮอล์เช็ด clean ทำความสะอาดแผลข้างนอก แล้วก็เบลก็คือจะหยอดเบตาดีนไปด้วยเนาะ ลืมไปว่าต้องมีสำลีด้วยนะคะ อุปกรณ์พวกนี้คือเป็นอุปกรณ์สะอาดอะมันไม่ได้อยู่ในแบบเซต sterile อะไร เดี๋ยวเราจะ clean ผิวรอบนอกด้วยแอลกอฮอล์ก่อน คือแบบเคยแต่คว้านแผลเบาหวานคนไข้ ซึ่งแผลวันนี้คือเหมือนแผลเบาหวานเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรูนี่จะเห็นว่าเลือดยังออกอยู่ ตอนแรกอะเปียวก็กลัวว่า เปียวกลัวว่าเลือดมันจะไม่หยุด เปียวจะต้อง ไปเย็บหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นรูเว่งมากเลยจริงๆนะคะ ตอนนี้คือแผลมันก็ปิด แล้ว แต่ว่าเลือดยังไหลอยู่ clean ผิวไปรอบๆให้สะอาดนะคะ รอแอลกอฮอล์แห้งสักพักหนึ่งเนี่ย เนื้อเปียวแหว่งไปเลยอะโดยเป็นรูเลยอะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สำลีสะอาด กับน้ำเกลือ สำลีก็ ชุบน้ำไว้ก่อน แล้วอันนี้ก็เราก็จะฉีดน้ำเกลือล้างไว้ก่อน เสื้อก็จะเปื้อนนิดนึงอะ ฉีดน้ำเกลือล้างไปนะคะ เสร็จแล้วก็เอาสำลี cotton bud ที่เราชุบน้ำเกลือแล้วอะ เช็ดเข้าไป คือต้องแยงนะคะ เพราะว่า เจ็บสับ คือมันเป็นรูใช่ป่ะ แล้วมันเป็นโพรงข้างในอ่ะ คือต้องเอา cotton bud อ่ะ จุ่มเข้าไปแล้วก็แบบ เช็ดโพรงข้างในให้หาย คนที่เป็นเบาหวานก็จะต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ คืออย่าเห็นว่าแผลข้างบนมันปิดแล้วคุณแบบล้างแต่ข้างนอกไม่ได้นะคะ คือคุณต้องแยงเข้าไป ไม่กล้าแยงให้ดูเนาะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบภาพความรุนแรง หลังจากนั้นนะคะเปียวก็จะเอาเบตาดีนหยอดใส่ cotton bud แล้วเปียวก็จะเช็ดเข้าไปข้างใน คือบอกตามตรงว่าก็กลัวบาดทะยักเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าตอนที่เราแบบล้างน้ำเปล่า ตอนที่เรา ล้างแผลใหม่ๆ คือล้างจนเกลี้ยงอะล้างจนแบบเจ็บเลยอะคือกะว่าแบบเฮ้ย ต้องเอาความสกปรกให้หมด นี่นะคะมันเป็นรูเราจะเอาเบตาดีนอะเช็ดเข้าไปข้างในนะคะ โคตรต้องกั้นหายใจเลย น้ำตาแม่งจะไหล นี่ก็เดี๋ยว ซับข้างนอกนิดหน่อย คือดูในกล้องเหมือนแผลไม่ลึกเนาะ ต้องมาลอง แซะเอา แล้วก็เดี๋ยวก๊อซที่เราจะใช้คือเป็นก๊อซแบบขนาด 2 นิ้ว ก็คือมันผ่านมาแล้ว 6 ชั่วโมงจริงๆยังไม่อยากทำแผลหรอกแต่ว่า เดี๋ยว กลัวไงยังกังวลอยู่มันลึกอะ ถ้าจริงๆถ้าล้มลงไปเฉยๆก็จะแบบไม่รู้สึกอะไร <laughs> ก็แค่ช้ำ ก๊อซเวลาเราจะแปะนะคะ มือเราสะอาดก็จริงแต่ว่าเราต้องพยายามทำให้ตรงที่เราจะโดนแผลน่ะไม่เปื้อนมือเราเนาะเขาเรียกว่าพยายามให้มันแบบปราศจากเชื้อที่สุด ก็แปะไปนะคะ เปียวจะทำเป็น สี่เหลี่ยมเล็ก เจ็บ นะทำแผลคนเดียวสี่เหลี่ยมเล็กถ้าจะไม่ได้ว่ะเพราะว่าก๊อซมันปิ้น ต้องขยับ แล้วก็อันนี้ที่เราตัดไว้ แปะเองค่ะ เตรียมไว้แล้ว แปะเอง โอเค นี่แหละค่ะก็สำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณมีแผลแบบนี้คืออย่าเช็ดแต่ทำความสะอาดข้างนอกคือต้องลองแซะรอบๆข้างในด้วยว่ามันมีโพรงหรือเปล่าบางทีมันแบบสกปรกอยู่ข้างในนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นเบาหวานแต่ว่าก็คือทำแผลลักษณะเดียวกัน โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ